สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ยูทูบเบอร์นะครับผมเป็นยูทูบเบอร์ช่องเจนเมียนไทยนะครับ วันนี้จะมากล่าวถึงการวิธีการเคล็ดลับในการนอนหลับให้หลับสนิทหลับง่ายครับ ขั้นแรกก็คือ ขั้นตอนแรกก็คืออาบน้ำให้สบายตัวใส่เสื้อผ้าบางๆ ประแป้งเบาๆครับ ปรับแอร์พัดลมให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม และขั้นตอนต่อไปก็คือ การทำจิตใจให้สงบครับ สงบนิ่งครับ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีการที่จะช่วยให้หลับง่ายก็คือการสวดมนต์ก่อนนอนครับ แล้วแต่วิธีบทสวดมนต์ที่ท่านผู้ชมจะชอบนะครับ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือหมอนครับ ให้พอดีกับระดับคอนะครับ แสงไฟก็มีส่วนนะครับ ให้สลัวสลัวอย่าให้จ้าจนเกินไป หรือถ้าให้ดีให้มืดไปเลยนะครับ ให้ถ้านอนไม่หลับจริงๆ ให้นับแกะนะครับ นับไปเรื่อยๆจนกว่าจะนอนหลับนะครับ เคล็ดลับอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือให้กดนิ้วก้อยนะครับ แล้วก็กำปั้นนะครับกำปั้นกำหมัดเบาๆนะครับกำปั้นเบาๆครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะนอนหลับครับ เคล็ดลับที่สำคัญก็คือทำจิตใจให้สบายครับ ปลอดโปร่งโล่งนะครับ เราไม่กดดันตัวเองนะครับว่าจะนอนให้หลับอย่าท่องว่าจะนอนให้หลับเป็นการกดดันตัวเองนะครับ ฝาก EP นี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับ วันนี้จะใช้คลิปนี้จะใช้การแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ ประมาณ 3 นาทีกว่านะครับ ท่านผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ช่อง YouTuber เจนเมียนไทยนะครับ ฝันดีนะครับ บรรยากาศก็มีส่วนนะครับ ตกแต่งห้องให้สวยงามครับ สีโทนสีต่างๆนะครับ ให้เรียบง่ายครับ ไม่ฉูดฉาดจนเกินไปนะครับ ชุดนอนก็ไม่ควรใส่เครื่องประดับนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้พอแค่คืนนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมาก